All New ดีแม็ก ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ขายราคาถูกโคตรๆเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้นะครับผมเป็นรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผ่อนถูกๆเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับผมรถเป็นสีบรอนซ์เงิน เดิมทุกจุดนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าไฮโดรเจน และที่สำคัญแม็กซิ่งครับเบิกใหม่นะขอบ สิบแปด นะครับพร้อมยางใหม่จัดมาให้แล้ว เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ฟังเสียงครับ นี่นะครับผมติดง่ายๆเลยนะครับผมเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆไม่ได้ตกแต่ง modify อะไรเลยนะครับเปลี่ยนแค่ล้อแม็กซิ่งเท่านั้นนะครับผมคอนโซลภายในเป็นสีดำเบาะคู่หน้าและหลังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำคันนี้เป็นพวงมาลัย power แล้วก็มี airbag สองลูกคนขับและคนที่นั่งมาด้วยครับได้เกียร์ธรรมดาหก สปีดเป็นเกียร์รุ่นใหม่ตรงคนขับนะครับเลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรผมบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดของรถกระบะเอาแบบเดิมๆนะแล้วก็โครงสร้างไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับแผ่นเพจดูสีแต้มยังอยู่ครบสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดแผ่นมอกอยู่ครบหมดนะครับผมคันนี้ผมการันตีเลยว่าเป็นรถสวยไมล์น้อยนะครับ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผมใครอยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการครับ